โอ้ตัวนี้กำลังงามเลยครับพี่น้อง เห็ดระโงกขาวเด้อพี่น้องเด้อ งามเลยตัวนี้ บ่ลายดอกพี่น้อง เอาแค่พออยู่พอกินครับ เอาจากสิบโลก็พอมันนี่ เกินกินแล้วครับโอ้ยงามครับ ได้วันนี้สวยๆเห็ดระโงกขาวครับ แดดฮ้อนแห้งมานี่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแต่เช้าขนาดเลยครับ <laughs> หาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดกำลังระบาดมันกำลังเริ่มออกหนึ่งปีมีครั้ง ผู้ใดก็อยาก เต็มป่าเต็มดงไปทางใดก็มีแต่คนหา มันๆครับมันๆ ใช่ไหม โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ใช่จริงๆด้วย อ่ะ น่าจะเป็นเห็ดระโงกขาวครับ โอ้ยแม่นแท้ครับไข่ เจออีกแล้ว สามดอกครับ นะ ไข่ใช่ด้วย เบิ่งไปเบิ่งมาก็บ่คือปานใดคล้ายๆเห็ดขี้สะดักขี้สะเดือนแต่พอดีเห็นไข่มันไข่หนึ่งนะ มันก็น่าสิแม่น เอา จัดก่อนครับจัดก่อนพี่น้อง <laughs> มันๆครับมันๆ โอ้แม่นครับ ของแท้แน่นอน โอ้ตัวนี้กำลังงามเลยครับพี่น้อง เห็ดระโงกขาวเด้อพี่น้องเด้อ งามเลยตัวนี้ น่าจะได้จัก กลุ่มหนึ่งใหญ่ๆนี่ บ่หลายดอกพี่น้อง เอาแค่พออยู่พอกินครับ เอาจากสิบโลก็พอมื้อนี้ <laughs> เกินกินแล้ว ครับโอ้ยงามครับ ได้วันนี้สวยๆจาก จากโลหนึ่งนี่พอดีครับ เห็ดระโงกขาวครับ เอาไปต่อครับ มากันสองคนสามคนลุงรองกับไปล่ะจักไปทางใด เอาละพี่น้องเอ้ยเจออีกแล้วครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นเห็ดหยัง โอ้น่าสิเห็ดระโงกแล้วครับ โอ้เห็ดระโงกของแท้พุ่นไข่หนึ่ง ไข่ก็มีครับ อยู่นี่สามดอก เอ้ามันมาอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ แม่นบ่โอ้บ่แม่นไข่ อันนี้บ่แม่นไข่เด้อทีแรกคิดว่าไข่เห็ดระโงกบ่แม่น เฮ็ดหยังวะ ตีนตันนี่ละ บ่แม่นครับ นะแม่นก็แม่นสามดอกนี่ละ ดอกแรกชมดูก่อน เบิ่งก่อนว่ามันแม่นบ่มันตีนตีนกวงอะโอเค โอเคครับเห็ดระโงก <laughs> มาเอาจนเมื่อยเอาแล้วยังจำบ่ได้อยู่ เพราะบางดอกมันก็คือกันกับเห็ดขี้สะดัก แทบแยกกันบอกเลย นี่ดอกที่สอง นี่ดอกที่สาม ดอกที่สาม มันก็แยกบอกแล้วครับ เพราะมันคือกันกะละคือกันคักคือกันแน่เอา เด็ดแต่อันนี้มันออกมันเอาง่ายอยู่ดอกบานบ่ได้จิ้ม มันต้องใส่มีดให้ยุ่งยากครับนี่ สามดอก สวยๆ ยังแข็งปักอยู่เลย อ้าวมื้อนี้สิ มื้อนี้สิจัดเต็ม ครับหมู่กันนี่ป้ามาแล้วจัดเต็มคนเดียวนี่ละ เห็ดผีเบื่อ <laughs> กินบ่ได้ แล้วนี่เด้เห็ดหยัง พี่น้องครับ โอ้เห็ดละโงกโอ้คือกัน แม่นบ่วะ อืมเห็ดละโงกอีหลีตัวนี้ โอ้เปื่อยหมดจิ อ่ะเจออีกแล้วครับ เห็ดระโงกขาว อุ้ย บานอีกแล้ว <laughs> ตายตาย มาบ่ทันดอกจูมมันตัวนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฮะบานเก่าครับผม สามดอกดอกบ่งามก็ดอกดอกดอกมันน้อย อืม เนี่ยซูนซื่อก็ หงายท้องนะ เอา ยามมันบ่มีอะเสียดายก็ยังได้ซ้ำนี้ก็ได้ ยามมันมีก็เอาเอาคือเก่าครับ ตื้มตื้ม อ๋อเจออีกแล้วครับ เห็ดระโงกขาวอีกแล้ว <laughs> โอ้ดอกจุ่มก็มีมานี่ทั้งดอกละหนึ่งสอง โอ้สามสี่ สี่ดอกอยู่ครับ อืมบานอีกละ แต่ยังดียังได้จุ่มอยู่ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกตัวนี่ น้องเอ้ย ยังพอได้ดอกจูมอยู่ดอกหนึ่งครับ โอ้คัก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  <laughs> เอาดอกนี้ละกำลังตูมนี่ หนึ่งดอก โอ้ยเมื่อย เมื่อยแดดฮ้อนแดด วันนี้ก็ถือว่ามาแต่เช้าครับ แต่ก็กลับครับ ว่าเอาลายบ่ได้ มันบ่มีหมองใส่